สวัสดีครับ ผมนายวิรศักดิ์ นาคเพ็ง สังกัดกองแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐ สำนักงานปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตำแหน่งเจ้าหน้าที่แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ ปฏิบัติหน้าที่อ่านแปลตีความภาพถ่ายทางอากาศ ประกอบการพิสูจน์สิทธิการครอบครองที่ดินของบุคคลในเขตที่ดินของรัฐ ซึ่งในการทำงานนั้น เป็นการทำงานที่ ต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะทางในลักษณะ ที่ค่อนข้างจะยากกว่า งานลักษณะอื่น ต้องทำงานภายใต้กฎระเบียบและมาตรการต่างๆของทางราชการที่มีข้อกำหนดบังคับใช้ และผลการอ่านแปลที่ออกไปนั้น มันมีผลกระทบโดยตรงต่อ ประชาชน มี ลักษณะในลักษณะของการ ได้สิทธิ์หรือเสียสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินของประชาชน ดังนั้นในการทำงาน จึงต้องยึดหลัก ความซื่อสัตย์ ในการปฏิบัติหน้าที่ ความเป็นกลาง ในการ อ่านแปลตีความภาพถ่ายทางอากาศ เราไม่ต้องไม่เอนเอียงไป ในทางที่มิชอบหรือทำให้ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์ มีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบผลการอ่านแปลที่ส่งออกไปได้ ใช้ความรู้ความสามารถที่เรามี ให้เกิดประโยชน์กับงานที่ทำมากที่สุด ในการทำงานปฏิบัติงานต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น ซึ่งมีหลายหน่วยงาน ในการร่วมกันตัดสินใจ จะต้องมีการยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น มีความอดทน และเสียสละเพื่อส่วนรวม เพื่อให้งานออกมาถูกต้องและสมบูรณ์มากที่สุด ต้องรู้จักหน้าที่ รับผิดชอบหน้าที่ และทำหน้าที่ให้ดี ที่สุด เพื่องานให้ออกมาในรูปแบบที่ ดีที่สุด และก็เป็นประโยชน์ทั้งฝ่ายรัฐและประชาชนครับผม ขอบคุณครับ